พับที่ดีกว่าเป็นยังไง คำตอบอยู่ในมือฟิลิปแล้วครับ วันนี้ฟิลิปพามางานเปิดตัว OPPO Find เอ็น สอง Flip สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกจาก OPPO ที่สวยมากๆ สวยทั้งคนถือ สวยทั้ง OPPO Find เอ็น สอง Flip เลยนะเนี่ย ในงานคือได้สัมผัสเครื่องจริงแบบใกล้ชิดจับแล้วคืออยากได้มากครับทุกคน เพราะว่า OPPO Find เอ็น สอง Flip มีขนาดหน้าจอด้านนอกที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมตอนนี้เลย ด้วยขนาดหน้าจอ สามจุดสองหก นิ้ว ซึ่งดีก็ตรงที่ว่าเราจะใช้งานได้มากกว่านั่นเอง อย่างการถ่ายรูปเซลฟี่แบบนี้ หรือการแสดงผล widget หน้าจอก็คือดูดีมาก แล้วที่บอกว่าพับที่ดีกว่า ก็เพราะเทคโนโลยี Flexion Hinge ล่าสุดที่ทำให้รอยพับลดลงจนแทบจะมองไม่เห็นเลยครับทุกคน ดูสิ เนี่ยแทบมองไม่เห็นเลยนะกางออกมาใช้งานทีก็คือสวยเลย แค่นี้ก็โดนแล้ว ยังมีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซล ถ่ายรูปสวยคมชัดมากเลยฮะทุกคน แล้วรู้หรือไม่ครับว่าแค่กดปุ่มปรับระดับเสียง สอง ที ก็จะได้โหมด Quick High Res Selfie เซลฟี่จากกล้องหลักภาพสวยคมชัดระดับ High Res ใช้งานง่ายและรวดเร็ว ดีงามมาก แล้วยิ่งใช้งานแบบ Flex From Camera เพียงแค่พับ OPPO Find เอ็น สอง Flip แล้ววางลงก็ถ่ายภาพหรือวิดีโอได้สบาย ๆ เลย ฟังก์ชันน่าใช้ขนาดนี้ แถมดีไซน์ตัวเครื่องก็คือสวยมากทั้ง สอง สีเลยฮะ จะถือจะใช้งานก็คือชอบเลยแหละ OPPO Find เอ็น สอง Flip พับที่ดีกว่า ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สั่งจองตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ รับส่วนลดกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เมื่อจองกับผู้ให้บริการเครือข่าย พร้อมรับของสมนาคุณมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ OPPO Brand Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ OPPO Find เอ็น สอง Flip พับที่ดีกว่า ต้องจัดมาพับกับเขาบ้างแล้วแหละ